บทที่73ผู้เปี่ยมสุขอุปมาเหมือนตอนนี้พวกเธอเพิ่งจะเริ่มตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเพื่อเอามาใช้ทำงานแทนข้างที่ถนัดถึงแม้ว่าเธอจะสามารถตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้มันได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องรออะไรก็ตามแต่เนื่องจากมันยังไม่ค่อยถนัดดังนั้นเวลามีอะไรเร่งด่วนฉับพลันทันใด เธอมักจะเผลอเอามือข้างที่ถนัดนั้นกลับมาใช้อาจจะเพื่อความรวดเร็วเพื่อประสิทธิภาพที่ดีกว่าหรือความเคยชินก็ตามดังนั้นเรื่องนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่พวกเธอต้องทำคือมันรักษาความรู้สึกแห่งการเป็นพระเจ้านั้นให้ต่อเนื่องเมื่อเผลอก็ให้รีบกลับมาดังนั้นสติและสมาธิ ที่เธอฝึกฝนกันมาอย่างเอาเป็นเอาตายนั่นแหละเธอจะต้องเอามาใช้หลังจากที่ทำทั้งสองข้อข้างต้นนั้นแล้วก็จะมีปรากฏการอีกหนึ่งอย่างแสดงออกมาคือเธอจะกลายเป็นผู้ที่แสดงออกถึงการเป็นได้อย่างสมบูรณ์เพราะเมื่อเธอสามารถจดจ่อต่อการเป็นนั้นได้แล้วเธอสามารถใช้งานมันได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้ว เธอจะกลายเป็นความรักความปรารถนาดีได้อย่างบริสุทธิ์ใจไปโดยปริยายเธอจะพูดทุกอย่างด้วยความอบอ้อมอารีเธอจะทำทุกอย่างด้วยความเห็นอกเห็นใจเธอจะแสดงออกด้วยความเคารพและให้เกียรติต่อทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวและเธอจะสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้ปรากฏออกมาการแสดงออกนี้ ไม่จำเป็นต้องมีการพัฒนาตามลำดับว่าต้องเป็นมาแล้วนานเท่าไหร่ชำนานแล้วหรือยังไม่ชำนานเมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงการเป็นได้อย่างแท้จริงปรากฏการณ์นี้จะแสดงออกขึ้นมาทันทีและมันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าคนคนนั้นเป็นแล้วหรือยังไม่เป็นถ้าปรากฏการแห่งการเป็นนี้ยังไม่แสดงออกมาทางกายภาพยังไม่มีการแสดงออกซึ่งความรัก ทุกคนได้อย่างเป็นรูป,ปรธรรมยังไม่มีกิจกรรมที่เป็นสิ่งดีงามใดๆไม่มีการแสดงผลลัพธ์ทางปัญญาที่มาจากจิตวิญญาณออกมาเลยแสดงว่าเขาก็ยังไม่เข้าสู่การเป็นที่แท้จริงเมื่อมีการแสดงออกถึงการเป็นปรากฏออกมาแล้วเกิดเป็นผลลัพธ์ที่มีต่อผู้คนและต่อสังคมอย่างเป็นรูป,ปรธรรมแล้ว ผลที่ตามมาประการสุดท้ายคือเธอจะกลายเป็นผู้สร้างสรรค์สังคมของผู้เปี่ยมสุขเป็นผู้เบิกบานหรือเป็นผู้พ้นจากทุกข์ซึ่งเป็นสภาวะสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าอธิบายสแสดงว่าความสุขคือปัจจัยนำไปสู่กระบวนการเป็นนี้ใช่ไหมขอรับอุปสีวดาบทถามบ้างดูก่อนท่านทั้งหลายผู้เปี่ยมสุขคือผลลัพธ์ ของกระบวนการนี้ต่างหากโดยผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาเป็นความสุขนั้นสามารถจำแนกเป็นสองด้านและประกอบด้วยหกลำดับพระพุทธเจ้าพูดขอพระองค์โปรดช่วยชี้แจงให้พวกข้าพระเจ้าหายข้องใจด้วยเถิดขอรับอุปสีวดาบทร้องขอได้สิที่ฉันบอกว่าแบ่งเป็นสองด้านนั้นคือหนึ่ง เป็นความสุขแบบเป็นรูปธรรมหรือทางกายและ2เป็นความสุขแบบเป็นนามธรรมหรือทางจิตในสองด้านนี้สามารถจำแนกเป็นลำดับได้ถึง6ลลำดับดังนี้ 1. ความสุขแบบสบายหรือเรียกอีกอย่างว่าปกติสุขความสุขแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระดับพื้นฐานแต่ถ้ามนุษย์ มีระดับความสุขที่ต่ำกว่าน,นี้เขาจะมีความทุกข์ทันทีเช่นคนที่กำลังทำงานหนักเจ็บไข้ได้ป่วยร่างกายไม่สมบูรณ์หรือไม่สมประกอบซึ่งคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้บางครั้งความปรารถนาสูงสุดของเขาขอเพียงแค่เข้าสู่ความสบายหรือเป็นปกติเขาก็พอใจแล้วนี่คือความสุขแบบเป็นรูปธรรมประการแรก แต่ความสุขระดับนี้ยังมีความหมายทางนามธรรมาอีกด้านซ่อนอยู่ด้วยนั่นคือหากเขาสามารถมีความสุขแบบสบายนี้ได้ไม่ว่าเขาจะกำลังเผชิญกับความไม่ปกติขนาดไหนหรือบางสภาวะที่มีความผ่อนคลายจากทุกสิ่งปล่อยวางจากทุกอย่างมีความปลอดโปร่งโล่งเบาจนทำให้ร่างกายและจิตใจเกิดสภาวะเช่นนั้น บุคคลน,นั้นก็จะได้พบกับความสุขที่เป็นปัจจัยนำไปสู่การรู้จักจิตวิญญาณขึ้นมาต่อมาเมื่อมนุษย์ทั่วไปมีความปกติสุขเป็นพื้นฐานมากพอแล้วมีจนไม่เห็นความสำคัญของมันแล้วมนุษย์มักจะแสวงหาความสุขลำดับที่สองนั่นคือความสุขแบบสนุกหรือความสุขที่เกิดจากการได้เสพได้เพลิดเพลิน เป็นความสุขที่เกินจากความปกติเกิดจากการบำรุงทุกประสาทสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางหูตาจมูกลิ้นและทางกายสัมผัสเป็นความสุขที่เสริมเติมแต่งให้ลํำเลิศหรูหราขณะนี้ผู้คนส่วนใหญ่บนโลกต่างกำลังแสวงหาและยื้อแย่งความสุขลำดับนี้กันอยู่ทั้งๆท,ที่มันเป็นแค่ความสุขลำดับต้นๆเท่านั้น ความสุขแบบสนุกนี้ถึงแม้จะค่อนไปทางรูปธรรมมากกว่าแต่มันก็ยังมีความหมายในทางนมามธรรมด้วยนั่นคือหากเขาสามารถมีความสุขกับการงานที่ทำจากสิ่งที่เขาสร้างสารรค์โดยเฉพาะสิ่งที่สร้างสารรค์นั้นสร้างประโยชน์สุขให้กับผู้คนไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรหากทำโดยไม่เอาเงื่อนไขจากอดีตหรืออนาคตมากำหนด ทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทำโดยไม่คาดหวังการที่เขาสามารถมีความสุขกับสภาวะจจตเช่นนี้ถึงแม้ว่าความสุขประเภทนี้จะเป็นไปเพื่อความสนุกแต่จะเป็นความสนุกที่มีคุณค่าต่อจิตวิญญาณบุคคลนั้นก็จะได้พบกับความสุขที่เป็นปัจจัยนำไปสู่การรู้จักจิตวิญญาณลำดับที่สาม เป็นความสุขแบบสันติหรือที่เรียกว่าสันติสุขความสุขระดับนี้หากดูผิวเผินจะคล้ายกับความสุขแบบสบายหรือความปกติสุขแต่มันต่างกันรตรงความปกติสุขจะเกิดขึ้นหลังจากที่เผชิญกับความทุกข์ยากมาแล้วแต่สันติสุขจะเกิดขึ้นหลังจากที่เผชิญกับความสุขประเภทที่สองหรือความสนุกหรือการเสพสุขมากพอแล้ว มากจนรู้สึกถึงความวุ่นวายยุ่งยากกระทั่งรู้สึกเป็นทุกข์ทุกจากการแสวงหาทุกจากการไหว้คว้าและอื่นๆอีกมากมายซึ่งความสุขประเภทนี้ยังต้องอาศัยปัจจัยภายนอกอยู่นั่นคือเนื่องจากมีการเสพสุขมากมีการปฏิสัมพันธ์มากระหว่างนั้นอาจจะเกิดปัญหามากจึงเริ่มแสวงหาทางออก ซึ่งทางออกที่พอจะมองเห็นได้ก็คือการหยุดที่จะสแสวงหาหรือลดความสุขที่เป็นแบบสนุกนั้นลงและนี่คือความหมายของคำว,ว่าสันติสุขผลพ,พวงของผู้ที่สามารถมีความสุขลำดับที่สามหรือค้นพบความสันติสุขได้แล้วคือเขาจะเริ่มเข้าใจโลกเข้าใจมิติความสัมพันธ์และเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆทำให้เขารู้ว่า แท้ที่จริงมันไม่ได้มีสาระอะไรให้ยึดถือเลยมันเป็นเพียงการปรุงแต่งไปเองของจิตที่ประกอบขึ้นจากความทรงจำในอดีตและความคาดหวังที่มาจากอนาคตเท่านั้นเมื่อเขามีความสุขในลำดับสันติสุขได้แล้วนับจากนี้เขาจะเข้าสู่ความสุขที่เป็นนามธรรมาได้ง่ายขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยนำไปสู่การรู้จากจิตวิญญาณง่ายขึ้น และเมื่อเขาเข้าสู่ความสุขในลำดับที่สามได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วเขาจะค้นพบความสุขแบบที่สนั่นคือความสุขแบบสละหรือความสุขที่เกิดจากการให้การแบ่งปันความสุขที่เกิดจากความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจเธออาจจะเรียกความสุขแบบนี้ว่าปิติสุขก็ได้เพราะเขาได้รู้แล้วว่าทุกอย่างไม่มีสาระ ไม่มีก่นสารทุกสิ่งล้วนเป็นการสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นซึ่งหลักการสอนให้คนสละนี้ถูกนำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับคนทั่วไปด้วยแต่ถ้าขั้นตอนไม่ได้เกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของกระบวนแห่งสันติสุขอาจจะทำให้เกิดความสับสนเพราะว่าถ้าเขาทำเรื่องการสละนี้ไปเพื่อการสะสม หรือคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนหรือทำไปเพื่อแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งบางอย่างเช่นทำเพื่อที่จะได้บุญได้กุศลหรือเพื่อจะได้รับการยอมรับจากสังคมแทนที่จะเป็นการทำเพื่อให้มันจะกลายเป็นการทำเพื่อเอาแทนซึ่งจะเกิดกระบวนการย้อนกลับไปสู่ความสุขแบบรูปธรรมแต่มาในคราบของนามธรรมระดับที่ห คือความสุขที่เกิดจากความสงบหรือเรียกว่าสงบสุขเธออาจจะรู้สึกว่าความสงบสุขกับความสันติสุขน่าจะไม่ต่างกันแต่แท้ที่จริงแล้วมันมีความต่างเพราะสันติสุขเกิดจากการเลิกราไม่เอาชนะค้าคารต่อผู้คนต่อสังคมลดละเลิกสิ่งไม่จำเป็น ซึ่งยังเป็นเรื่องของโลกภายนอกที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นหรือสิ่งอื่นแต่ความสงบสุขที่ฉันกำลังพูดถึงนี้มันเป็นความสุขที่เกิดจากโลกภายในความสงบสุขนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ทุกขณะเกิดขึ้นได้แม้กำลังเผชิญหน้ากับความไม่สงบซึ่งความสงบสุขนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม หรือปัจจัยใดๆความสุขระดับนี้ถือว่าเป็นความสุขที่เกิดจากภายในหรือความสุขแบบนามธรรมาอย่างแท้จริงผู้ที่ได้ชื่อว่าออกสแสวงหาสัจธรรมสแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้นเช่นนักพรตนักบวชหรือสีชีไพรชดินดาบทอย่างพวกเธอรวมถึงตัวฉัน ส่วนใหญ่จะสามารถเข้าถึงความสุขที่เกิดจากการสละได้จนทำให้พวกเธอละทิ้งทุกอย่างออกเดินทางเพื่อเสาะแสวงหาความสงบสุขหรือความสุขลำดับที่ห้ากันทั้งสิ้นแต่ก็ยังไม่เคยมีใครค้นพบความสุขที่เหนือกว่านี้หรือความสุขแบบสูงสุดกันได้เลยพระพุทธ,ธเจ้าพูดก่อนจะหยุดเพื่อให้ทุกคนได้มีเวลาทบทวน ขอพระองค์โปรดไขข้อข้องใจโดยเร็วเถิดว่าความสุขลำดับสุดท้ายนั้นเป็นเช่นใดอจิตะพูดความสุขลำดับที่6ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายนี้ฉันจะเรียกความสุขนี้ว่าสว่างหรือบรมสุขมันเป็นความสุขที่เกิดจากการประจักษ์แจ้งหรือเกิดจากการเข้าใจความจริงสูงสุดที่มาจากการรู้ว่าตนเองคือใคร มาจากไหนมาทำไมมาทำอะไรจะไปที่ไหนและอย่างไรความสุขลำดับนี้เธออาจจะมองว่าไม่ได้เป็นความสุขหากเธอเอาผลลัพธ์ของมันไปเปรียบเทียบกับความสุขทางกายภาพที่รับรู้จากสัมผัสทั้งห้าซึ่งมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกที่ชัดเจนกว่าความสุขในแบบที่ฉันกำลังบอกเธออยู่นี้ มันไม่ใช่การเติมเข้าไปแต่เป็นการตระหนักรู้ในสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยเฉพาะสิ่งที่มีอยู่นั้นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสิ่งที่มีค่าสูงสุดหากจะเปรียบเทียบว่าที่ผ่านมาในชีวิตของเธอเป็นยาจกแต่อยู่มาวันหนึ่งมีคนมาบอกกับเธอว่าเธอคือทายาทของมหาเศรษฐีซึ่งมหาเศรษฐีคนนั้น ได้ทิ้งมรดกไว้ให้เธอมากมายมหาศาลเมื่อรู้ดังนั้นมันจึงเปลี่ยนไปด้วยความสมบูรณ์อิสระภาพความเบิกบานโดยไม่จำเป็นต้องไปคว้าหาสิ่งอื่นใดมาเติมเข้าไปอีกมันเป็นความไว้วางใจมันคือการสิ้นสุดการเดินทางมันคืออริยทรัพย์ที่ทุกคนมีอยู่แล้วเพียงแต่เธอไม่รู้ว่ามี และไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อย่างไรพระพุทธเจ้าพยายามอธิบายขอพระองค์โปรดอธิบายกลไกลการรู้ทั้งหมดให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมขอรับอจิตาพูด